สวัสดีนะครับ บุญรวมสวัสดีครับ อรุณรัตน์ขออ่านบ่ท่าน อันนี้ก็ที่เขาด้านแล้ว มันแม่นบ่ล่ะพ่อชุดนักศึกษาแต่ว่าต้องหาใส่เด้อฝากไปหาใส่เด้อ <laughs> สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อเอสวัสดีครับ วันที่สองเริ่มแสดงกี่โมงหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปครับ วันที่สองเริ่มแสดงหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ บ่ไหวเดี๋ยวพอขับรถเก้าสิบ พอขับเก้าสิบ พออยู่กับพี่กับน้องพอเลยบ่กล้าขับไว้ พอเพลงน้องอ่าสวยขยี้ใจ แฟนคลับหน้าเวทีร้องตาม เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ฟังดนตรีบ่ชัดเจนก็เลยเข้าถือของแน่บ่ถือของแน่ พอแต่แม้แต่พ่ออยู่เทิงห้างแท้ๆพ่อก็ยังเอ้า แม่นเพลงใดแม่นหม้องใดที่ส่งหม้องใดสิรับ พ่อก็ยังอันนี้อยู่เมื่อคืนนี้ก็เลยว่าเออก็เลยเข้าใจเพราะว่าคือถ้ามันไม่ได้ยินเสียงดนตรีเสียงซาวแล้วมันสิยาก ส่งดาวสองร้อยขอบคุณมากนะครับ รออีสานบ้านเฮาครับ เสือขยี้ใจจอยมากค่ะเอาลองผู้ใดมาไม่ก็ลองน้ำกันแห้งๆเด้อทุกเพลงนั่นแหละ พอจอยได้ก็คือจอยร่วมกันเพื่อสร้างสีสัน วันนี้เจอกันครับพ่อครับวันนี้เจอกันครับแม่อรวาน หนูอยู่ตึกพลังงานเดี๋ยวลงไปดูอีก <laughs> มามามา <laughs> สุมิตรสวัสดีครับลูก แกงส้มคืนนี้เดี๋ยวข้ามสะพานมาเด้อมามาให้กำลังใจพ่อพรพิษน้องร้องพ่อขาดเมื่อคืน ลองไปสิไปหาสายลับพ่อ แล้ว เอากันเด้อผู้ใดผู้จักมองขายนะชุดนักศึกษา ยืมลูกยืมหลานใส่ก่อน ผู้ใดมีใส่ใกล้เคียง สนุกมากเลยครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ถ้าอัดดนตรีอัดอัดอัดเครื่องเสียงได้พ่อก็คิดว่ามันสิมันสิม่วนหลายกว่านั้นอยู่เพราะว่าอ่าเข้าใจอยู่เพราะว่าพี่น้องอยู่ด้านหลังอาจสิอาจสิบ่บ่ตึบบ่ตับปานใดเพราะว่าอ่าเราเฮาใส่หลายบ่ได้ใส่หลายเฮาอยากเฮาสั่ง ปิดก่อนก่อนก่อนเที่ยงคืน แต่ปานนั้นเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮอดเที่ยงคืนอยู่ก็เจ้าก็ มารอ ยืนเฝ้าอยู่นั่นรอเบิ่งหนึ่งมันบุญบั้งไฟที่ขนวน งานอ๋อครับผม เสียงกรี๊ดร่วมจอยครับกับเมียกับเมียเช่าที่เมื่อคืนเนี่ยก็โอ้พ่อก็ดีใจนำเห็นทุกคนแบบเออมาร่วมจอย สวัสดีครับพ่อเอเมื่อคืนกำลังสนุกสั่งหยุดก็แม่นพ่อกันโอ้ยพ่อกันงงไปเลย พ่อจนได้เรียนไปหานักดนตรีเอาไม่หยัง ผู้ใดสั่งเลิกเกิดเป็นพ่อด้าลูกเกิดเป็นพ่อด้าน อ่าพวกลูกๆนักดนตรี <laughs> เรียนจังไดกันเนี่ยยังบ่ปรึกษากัน ผู้ใดเลี้ยงโน้ตเลี้ยงสคริปต์ไปยังคือเป็นกึกกึกกักกักจังซี่พวกกำลังสิไปด่าเขาว่าโดนสั่งหยุดกระทันหันว่าซั่น ลูกต้าไปถ่าย เอ็ม วี ครับลูกต้าไปถ่าย เอ็ม วี ที่ชมเชยศาลายา ยังว่า อันนี้อันนี้ขอทำความเข้าใจกับพวกพี่พี่แม่แม่เนาะ ถ้าถ้าหากว่าช่วงอ่าช่วงช่วงลูกร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงอ่าเดี๋ยวแต่พ่อต้องจัดเขาไหมล่ะจัดให้เขาอยู่ล็อกไหม จัดให้อยู่ล็อกไหมเพราะว่าถ้าถ้าอยู่ล็อกเดิมเดี๋ยวแต่งตัวไม่ทัน ขอบคุณนะครับน้องไปกับพี่ออฟครับพี่ออฟพาน้องไป แม่อยู่บ้าน แล้วก็กลุ่มหนึ่ง กลุ่มศิลปินกลุ่มหนึ่งต้าพี่ก็ไป ไป เอ่อไปไปยื่นวีซ่าเนาะไปยื่นวีซ่า ศิลปินกลุ่มหนึ่ง แดนเซอร์ไปยื่นวีซ่า ยื่นวีซ่าอยู่แถวไอ้ สุขุมวิทสิบสามบ่ สุขุมวิทสิบสาม ครับมืออื่นเด้อมืออื่นนะครับมืออื่นเอ่อมืออื่นยี่สิบเก้าเนาะแม่นบ่ โอ้มื้อนี้ยี่สิบเก้าเนาะมืออื่นสามสิบ สามสิบอ่าเชิญชวนพี่น้องไปร่วมบุญนำกัน เฮ็ดบุญนำกันอยู่วัดมณีวงศ์ กับช่องโมโนแม็กของเฮานะครับ มื้ออื่นโมโนแม็กสิพาลูกไปมีตติ้งกับพี่ๆแม่ๆ ไปกินข้าวเที่ยงนำกันอยู่พุ่นละอยู่วัดมณีวงศ์พุ่นละ เดี๋ยวไปพ้อกันพุ่นนะครับมื้ออื่นนะครับพรุ่งนี้กิจกรรมของช่องโมโนแม็กนะครับอีสานตุ๊ดซี่นะครับ โดยการที่จะอ่า ต้าวหยองไปมีตติ้งกับพี่กับน้อง meet and greet กับพี่กับน้องที่ อ่าผ่านการคัด กรองจากโมโน บ่รู้ว่าเพิ่นได้จักคนบ่ยี่สิบกว่าคนบ่หรือสามสิบบ่ อื่นไปกินข้าวนำกันมื้ออื่น อื่นก็สิแม่นพ่อกับแม่ล่ะพาไปหลังจากอ่าตรงนั้นเสร็จ ก็จั่งสิกลับมาหมอชิต หมอชิตเสร็จปุ๊บวันที่หนึ่ง <coughs> วันที่หนึ่งก็จะมี ไลฟ์เต้าพี่เต้าน้องครับ แต่ว่าสินค้ายังบ่ทันได้รู้ว่าเพิ่นบ่ทันได้ปกมาให้ว่า สินค้าเพิ่นสิไลฟ์ตัวใดกังนำหรือเปล่าหรือ อันไหนน่าจะเป็นกังนำแล้วช่วงนี้เป็นบุ่มกังนำ ครับแล้วก็วันที่หนึ่งจากนั้นเสร็จก็ อ่าเสร็จหาโมงแลงก็ตีรถไปชลบุรี ตีไปชลบุรีไปขึ้นไปที่ชลบุรี แล้วก็ตีกลับมานอน ตีกลับมานอนน่าจะ น่าจะเป็นนอนพัฒนาการ นอนพัฒนาการแล้ววันที่สองช่วง สี่ถึงห้าโมงเย็นก็จะมีการไลฟ์ อ่าผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตา ครับบำรุงสายตา วันที่สองก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืม อ่าส่งเสริมการขายกันอีกเด้อมื้อนั้น มื้อนั้นเซรั่มพี่น้องก็โอ้ต้องสนุกสนานทั้งม่วน ทั้งทั้ง <coughs> เขาเรียกอะไร <coughs> เขาเรียกว่าส่งเสริมให้ลูก ให้มีการพัฒนา ก็ปล่อยให้ขายผู้เดียวปล่อยให้ไล่ผู้เดียว เหลือวันที่สองอีกนะครับวันที่สองนี่จะเป็น อ่าที่แรกจะเป็นอ่า <coughs> เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม ชาชาไทยบำรุงร่างกายนี่แหละ แต่บัดนี้เพิ่นได้มาเปลี่ยนเป็นอ่า อาหารเสริมบำรุง ดวงตาเครื่องดวงตาเครื่องสายตา ครับวันที่สองนี่แหละ คอมเมนต์พอคือบ่มี ก็ผมปิดนานจัง เอามันผ่านมารอบหนึ่งพอดีอันทีมทีมกล้องบ่ว่างมื้อนั้น <laughs> มันฮ้อนแฮงเด้พี่น้องฮ้อนแฮงมื้อนั้นพอดีมันสิไล่ในห้องนอนพ่อก็นอนในห้อง พ่อก็เปิดแอร์นอนในห้อง เพิ่นก็ย้านพ่อตื่น พอดีห้องโถงมื้อนั้นมันบ่มีแอร์พอดีวันนั้นไลฟ์อยู่บ้าน บ้านน้องโบ บ้านหลานสาว <coughs> แม่ อยู่จอหอ ครับห้องโถงบ่มีแอร์ เพิ่นก็เลยไปอาศัยความเย็นจากตู้เย็น ครับมื้อคืนนี้ก็จะแคบอยู่มื้อคืนนี้เพราะว่า จังรถเฮานี่ก็โผล่หน้าเข้าไปหลายโพด รถโผล่หน้าเข้าไปหลายโพด เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เขาแบบว่า <coughs> ขนลงแล้วเอารถออกไปจอดข้างนอกได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า เดี๋ยวจักคนสิหลายบ่บุล่ะว่าวันที่สามมื้ออื่นนี่สามสิบนี่สิหลายคือมื้อคืนนี้บ่ <laughs> มื้อคืนนี้ได้ข่าวว่าน่าจะ สี่พันหกร้อย ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สี่พันหกร้อย คนประมาณนี้ล่ะมื้อคืนนี้ตามผู้จัด ตามผู้จัดว่านะ ผู้จัดว่า <coughs> แต่มื้อคืนนี้คนจน แน่นหลายจนเต้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแน่นหลายจนเบียดกันจนจนเต้นบ่ได้ <laughs> ผู้เต้นได้แม่นผู้กลุ่มอยู่หัวแดง ทีมเกาะหัวแดง ทีมเกาะเกาะหัวแดงครับทีมอดอัวหน้าไร่ แล้วก็ดอมแมวเป้า อยู่หน้าฮ้านก็เลยสบายไปเลย เกาะหัวแดงอาศัยรั้วแดง อัปเดตช่องบ่อยๆนะครับเพราะเป็นการโปรโมทครับผมขอบคุณมากครับ นี่พอกำลังสิออกไปเส้นนครนายก คนแน่นแต่สนุกครับพ่อ เมื่อคืนขอบคุณมากนะครับโลก อภิชัดสลินสวัสดีค่ะสวัสดีครับทองน้อยพ่อมีกลุ่มปิดมือไดจ้าเดี๋ยวพ่อเบิ้งให้เด้อ ต้องว่าไอ้ บนบอนมีเวลาบอกไอ้ จริงๆแล้วว่าจะเอาพบรักที่แม่กลองหรือแต่ว่า มืออื่นนี่สิพยายามเอาพบรักที่แม่กลอง ถ้ามืออื่นบ่ทันน่าจะเป็น